ช่วงที่สองครับของ คิวทอง ออนที วี ครับโดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับเป็นช่วงของกูรูนะครับของวงการสอนคิวเมืองไทยจะมาเล่าเรื่องครับโดยเฉพาะหลากหลายเรื่องจากคุณศักดารัตนสุบรรณนั่นเองนะครับ
ใช่ครับตอนนี้เนี่ย ประเด็นนะฮะที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ พวกสื่อมวลชนต่างๆเพื่อนเพื่อนฝูงสื่อมวลชนช่วยกันนำเสนอข่าวนี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณช่องสามด้วยคุณวิทย์
ครับ
นะฮะที่นำเสนอเรื่องราวของไม้คิวนะครับสนุกเกอร์แน่นอนก็จะต้องใช้ไม้คิวลงทำการแข่งขันแล้ว ของจริงกลายเป็นของปลอมของปลอมกลายเป็นของจริง
อ่า ใช่ครับก็
มันน่าเจ็บปวดแทนพี่โอเนาะ
ถูกต้องนะครับ
อืมนะฮะ
ก็กว่าจะทำมาได้นะกว่าจะใช้ชื่อเสียงมาขนาดนี้กว่าจะทำได้คิวหนึ่งอันซึ่งเป็น
ครับ อืม
handmade คิว
ครับ
นะครับทำด้วยมือเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันยากลำบากอยู่แล้วแถมว่าจะต้องมาโดนโกงอีกนะครับโดนปลอมชื่อและที่สำคัญเจ้าของตัวจริงกลับบอกตัวเองเนี่ยเป็นของปลอม
อืม ใช่นะฮะ
ในขณะที่คนอื่นของปลอมเป็นของจริง
ใช่ฮะทำให้การค้าขายในตลาดทั่วทั้งโลกตอนนี้ของพี่โอมินบุรีมีปัญหามากนะครับเดี๋ยวนี้คุณศักดาจะมาพูดถึงเรื่องนี้ครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สำหรับเรื่องคิว ที่มีการ แข่งมีมีมีการ พูดกันมากในช่วงนี้นะครับคือคิวของโอมินบุรีซึ่งเป็นผู้ผลิตคิวแล้วก็จำหน่ายไปทั่วโลกทั้งใน ทั้งใน ในยุโรปแล้วก็ในเอเชีย จนมีการปลอมขึ้นมานะครับ โดยทางจีนนั้นก็ผลิตคิวใช้ชื่อ แล้วก็ใช้ยี่ห้อโอมินคิว นะครับซึ่งเป็นโลโก้ทุกอย่างเนี่ยมาจาก โอมินบุรีของคนไทยเป็นผู้ทำแต่ว่าทางจีนนั้นเขาก็เอาไปสวมแล้วก็ไปจดลิขสิทธิ์ เป็นของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าละอายมากครับที่เขาเอาเอาความคิดของคนไทยนั้น ไปดัดแปลงแล้วก็ไปจดทะเบียนซะ ดังนั้นเนี่ยคิวคนไทยที่ผลิตโดย คนไทยเองนะครับ ถ้าหากว่านำเข้าจีนเมื่อไหร่นี่ก็ถูกจับทันทีเลย เพราะว่าเขาหาว่าเป็นของปลอม ก็เลยเข้าตำราที่ว่าของจริงเป็นของเทียมของเทียมเป็นของแท้อะไรพวกนี้แหละครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ของคนที่มีความคิดความอ่านที่ ผลิตสินค้าขึ้นมา ก่อนอื่นก็ต้องจดทะเบียนให้เป็นทางการให้เรียบร้อยครับไม่งั้นพอของเราดีปุ๊บเขาก็ไปจดลิขสิทธิ์นะทำให้เราไม่มีโอกาสที่จะ เป็นเจ้าของ โดยแท้จริงได้ครับ